การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ หกร้อยยี่สิบสาม ใช้ทุกอย่างที่แกมีมาสู้สิ ในช่วงระหว่างการต่อสู้นั้น แม้ว่าวันสปอร์ตสโตรกจะโดนหยาม แต่เขาก็ไม่คิดจะใช้ skill แปลงร่างออกมา เพราะ skill นั้นเป็นไพ่ตายของเขา อันที่จริง skill แปลงร่างนั้นเป็นไพ่ตายของผู้เล่นทุกคน มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่บอกถึงรายละเอียดมรดกของตัวเอง คนที่ฉลาดนะไม่บอกคนอื่นเกี่ยวกับพลังของตัวเองเพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นหาจุดอ่อนของตัวเองได้หรอกนะ ตัวอย่างก็เช่น มรดกของดิสเลอร์ skill แปลงร่างของเธออาจจะแข็งแกร่ง แต่มันเสียเปรียบธาตุศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเมื่อใช้งานมัน ถ้าคนอื่นรู้จุดอ่อนของเธอ พวกเขาคงรับมือเธอได้ด้วย priest และอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ในอีกด้าน ถ้าภูมิคุ้มกันไฟของฟีนิกซ์นั้นยังเป็นความลับอยู่ ไพโรแมนเซอร์ทุกคนที่มาสู้กับมันก็เป็นพวกไร้ค่าดีๆนี่เอง มันก็ช่วยไม่ได้ skill คลาสน่ะทุกคนสามารถรู้ได้หมด แต่มรดกโดยเฉพาะพวกคลาสสูงๆน่ะไม่ต่างอะไรกับสมบัติเลย มันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ง่ายๆ เพราะคลาส A และ S นั้นมีจำนวนจำกัด ดังนั้นในเงื่อนไขปกติ บางคนเลยไม่คิดที่จะใช้ skill แปลงร่างออกมาเพื่อกันไม่ให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของตัวเอง แต่คลาส S น่ะแตกต่างจากปกติ แม้ว่าข้อมูลของมรดกนั้นจะมีรั่วไหลออกมาบ้าง แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันมีความสามารถจริงๆแบบไหน ทั้งคู่เองก็ไม่อยากเผย skill แปลงร่างของตัวเองออกมาให้โลกได้รู้ ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดในการต่อสู้กันโดยไม่ใช้ skill แปลงร่างออกมา ถ้ามีคนใช้มัน อีกคนก็คงต้องใช้มันออกมาด้วย เพื่อเป็นการสมดุลในด้านของความแข็งแกร่ง แต่ทั้งสองคนนั้นต่างก็ยั่วให้อีกฝ่ายใช้ skill แปลงร่างออกมา เสียงของเหล็กนั้นปะทะกันยังดังก้องไปเรื่อยๆ การเคลื่อนไหวของผู้เล่นและรูปแบบการโจมตีนั้นทำให้ผู้ชมต้องตกตะลึง God's Miracle เป็นเกมออนไลน์ที่เปิดมากว่าหนึ่งปีครึ่งแล้ว ลีกอาชีพก็มีมาได้กว่าครึ่งปี ตอนนี้เริ่มมีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์โผล่ขึ้นมาอีกเรื่อยๆแล้ว ฉางเย่รู้สึกว่าการ พี วี พี ของทุกคนนั้นดีขึ้นอย่างมาก มันก็ทำให้เขาต้องฝึกฝนต่อไปด้วย ไม่งั้นแล้วฉางเย่คงเป็นฝ่ายเสียเปรียบคนอื่นซะเอง One Sword Stroke และ Death Abiter ต่างก็มีฝีมือดีทั้งคู่ แค่ดูทั้งสองสู้กันก็ทำให้ขนลุกได้แล้ว ตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับการดูแข่งขันกีฬาที่ผู้เล่นทั้งสองคนทำการสู้กันเลย นี่ก็เป็นอีกวิธีที่จะเอาไปใช้พัฒนาตัวเองได้ โดยเอาข้อดีของทั้งคู่นั้นมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเอง Death Abiter ในชีวิตจริงนั้นเขาเป็นนักสู้ เขาถูกฝึกมาให้มองหาช่องว่างของคู่ต่อสู้และทำการโจมตีออกไป ทักษะการต่อสู้ของเขานั้นมีประโยชน์อย่างมากในการต่อสู้ ในอีกด้าน One Sword Stroke อาจจะไม่ได้ฝึกทักษะการต่อสู้มา เขามีการตอบสนองที่รวดเร็วพอๆกับฉางเย่ การตอบสนองของเขานั้นแทบจะเร็วเท่าแสงเลยก็ว่าได้ จนเขาสามารถหลบการโจมตีและทำการโจมตีโต้กลับได้ด้วย ถ้าเอากลางๆแล้ว ทั้งสองคนนี้แทบจะอยู่ในระดับเดียวกันเลยก็ว่าได้ แม้แต่เลือดของทั้งคู่เองก็ลดลงด้วยความเร็วที่เท่าๆกัน ในบรรดาคนที่ดูอยู่มีสมาชิกของ Imperial Sky และ The Myth อยู่หลายคน Healer เองก็ยืนอยู่ด้านนอก แต่คอยเอามือล้วงกระเป๋าอยู่ตลอด ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปช่วยในการต่อสู้ พวกเขาคงถูกปรับแพ้ มีสายตาจับจ้องอยู่ไปทั่ว ถ้าผิดพลาดนิดเดียวก็ให้อภัยไม่ได้ มันเป็นเรื่องเกียรติของกิลด์ที่ซึ่งมีแค่ One Sword Stroke และ Death Abiter เท่านั้นที่จะตัดสินได้ ในตอนนี้เนื่องจากสกิล Berserker's Heal นั้นได้ถูกลบออกไปแล้วจากเกม นักรบเองก็ถูกปรับให้มีความสามารถในการสู้ระยะยาวที่น้อยลง แต่นั่นไม่ได้มีความหมายอะไรเมื่อการต่อสู้นี้จะจบลงอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นทั้งสองต่างก็หาโอกาสในการจะใช้สกิล stun ใส่คู่ต่อสู้ เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองนั้นได้ใช้ Bandage หรือ Healing Potion อีกทั้งการโจมตีแบบสนับสนุนก็ถูกใช้ออกมาเพื่อขัดขวางการ combo ของคู่ต่อสู้ทำให้การต่อสู้นี้ลากยาวไปกว่า เจ็ด นาที ในตอนนี้ทั้งคู่มีเลือดเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ผู้เล่นทั้งสองคนและคนอีกทั้งสองฝั่งต่างก็ส่งเสียงเชียร์กันออกมา ทุกทักษะและการเคลื่อนไหวทุกอย่างต่างก็ถูกใช้กันออกมาเพื่อฆ่าอีกฝ่ายลงให้ได้ ชัดเจนแล้วว่าทั้งสองคนนี้เป็นมืออาชีพแน่ๆ แม้แต่ทักษะที่น่าจะใช้ออกมาแบบปกติ ก็ยังพลิกแพลงจนไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เห็นเรื่องแบบนี้ ทั้งสองฝั่งนั้นได้อยู่ห่างจากกัน บรรยากาศระหว่างทั้งคู่นั้นตึงเครียดอย่างมากเลือดของทั้งสองคนอยู่ในช่วงที่ทั้งสองนั้นสามารถใช้ Killing Cleave จัดการได้ ผิดพลาดเล็กน้อยแค่เพียงครั้งเดียวก็คือจบ Killing Cleave นั้นไม่สนใจพลังป้องกัน ไม่สามารถบล็อกหรือหลบได้ ดังนั้นถ้าคู่ต่อสู้ผิดพลาดจนเข้ามาในระยะแล้ว นั่นก็คงเป็นจุดจบอย่างแน่นอน ทั้งสองคนนั้นมีเลือดพอๆกัน แต่ One Sword Stroke นั้นเป็นแค่แท้ง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเขามีเลือดมากกว่าอีกฝ่าย แต่ Death Abiter ได้เปรียบเรื่องพลังโจมตี เพราะเขาใช้อาวุธสองมือ แม้ว่าทั้งคู่สามารถใช้ Killing Cleave ใส่อีกฝ่ายได้ แต่เลือดที่ลดลงมานั้นยังคงอาจจะพอๆกันก็ได้นะ เพราะแบบนั้นถ้าฝ่ายใดพลาดฝ่ายนั้นก็คือตาย หลิวเหวยเองก็หัวเราะคิกคักออกมา เขาไม่ได้ขยับและพยักหน้าเบาๆให้คนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาผู้เล่นคนนั้นก็พยักหน้ารับรู้คำสั่ง และแอบเข้าไปฝูงคน พร้อมกับซ่อนโปรไฟล์ของตัวเองเอาไว้ ผู้เล่นคนนั้นแอบเข้าไปอยู่ในพวกของ Imperial Scar และทำการฮิลให้กับ One Sword Stroke ชิง บวก แปดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวหนังสือสีเขียวลอยขึ้นมาบนหัวของ One Sword Stroke และทุกคนต่างก็เงียบ มันเป็นศึกตัดสินของผู้เล่นที่แข็งแกร่งแต่กลับมีคนโกง ตอนนี้การต่อสู้เหมือนกับจะกลายเป็นแมตช์อัปยศเลยทีเดียว One Sword Stroke นั้นหยุดโจมตีทันที และขว้างขวานทิ้งปฏิเสธที่จะสู้ต่อ ใครเป็นคนทำ เขาตะโกนออกมา ผู้เล่นของ Imperial Sky หันมองหน้ากัน ไม่ใช่เรา Death Abiter นั้นยกขวานขึ้นมาไปพักบนไหล่ เขาทำสีหน้าหยิ่งและฮึดฮัด งั้นนี่ก็เป็นวิธีสู้ของ Imperial Sky สินะ แกพึ่งความแข็งแกร่งของตัวเองไม่ได้ และให้ Healer แอบ heal งั้นเหรอ แกคิดว่าสายตาคนเป็นพันๆเนี่ยจะไม่เห็นหรือไง ผู้ชมรอบๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Lone Desert Smoke Imperial Sky และ The Mist ต่างก็โห่ร้องออกมาดังๆ คำด่าและคำเหยียดหยามต่างก็ถูกพูดขึ้นมา skill heal จะมีลูกศรบอกที่มาอยู่ และทุกคนก็เห็นว่าลูกศรนั้นโผล่ออกมาจากคนใน Imperial Sky One Sword Stroke นั้นได้เปิดบันทึกการต่อสู้ขึ้นมาดู แต่ชื่อของผู้เล่นที่ทำการ heal เขานั้นถูกซ่อนเอาไว้ เขารู้ทันทีว่าต้องเป็นคนที่หลิวเหวยส่งมา เขาเคยทำงานกับหลิวเหวยอยู่สักพักก่อนที่จะแยกตัวออกมา เขารู้ชัดเจนเลยว่าการกระทำแบบนี้มีแค่หลิวเหวยเท่านั้นที่ทำ แต่แม้ว่า One Sword Stroke จะพยายามอธิบายยังไง พลังของผู้คนก็ได้ตัดสินเขาแล้ว ทุกคนได้ตราหน้าว่า Imperial Sky ขี้ขลาดและขี้โกง เพราะแบบนั้น One Sword Stroke เลยหยิบขวานขึ้นมา และตะโกนใส่หลิวเหวยก่อนจะออกจากการต่อสู้ไป หลิวเหวยนั้นผิดหวังอย่างมากกับท่าทีตอบกลับมาแบบนั้น เขาคิดว่า One Sword Stroke จะอยู่ต่ออีกนิดและตกหลุมพรางเขาเพิ่ม ฉางเย่เองก็ยังคงปิดปากเงียบ ไม่เหมือนผู้เล่นคนอื่นๆ สายตาของฉางเย่คมกริบ เขาเห็นผู้เล่นจาก The Mist แอบเดินเข้าไปในกลุ่มของ Imperial Sky แต่เขาก็ไม่ได้ออกตัวปกป้อง One Sword Stroke เพราะเขาไม่ได้สนิทกับ One Sword Stroke จนต้องออกตัวแทน ซึ่งถ้าเขาทำแบบนั้น มันอาจจะเป็นเขาเองนี่แหละที่ซวย แม้ว่าฉางเย่จะเป็นคนที่มีเหตุผลน่าเชื่อถือสำหรับผู้คน แต่เขาก็ต้องคอยรับมือกับคนของ The Mist ด้วย ใครจะไปรู้ว่าพวกนั้นจะมีแผนอะไรอีก One Sword Stroke มีดีแค่ชื่อ แต่ไม่มีเกียรติ Death Abiter หันหลังกลับเดินไปอยู่ข้างๆหลิวเวย ชายคนนี้เองก็มีอำนาจในผู้คนเช่นนั้น ดังนั้นความโด่งดังของเขาตอนนี้อาจจะพอๆกับฉางเย่เลยก็ได้ หลิวเวยนั้นดีใจอย่างมาก เขาคิดจะอัพวิดีโอนี้ลงในอินเทอร์เน็ตด้วย มันอาจจะเป็นการดึงผู้เล่นที่แข็งแกร่งเข้ามาในกิลด์ของเขาก็ได้ จำนวนเงินที่เขาใช้ไปกับ Death Abiter นั้นคุ้มค่า เขายังไม่คิดจะใช้เงินขนาดนั้นกับตัวเองเลย ฉางเย่อยู่ไหน เอามันมาสิ One Sword Stroke แพ้ไปแล้ว นี่คิดจะหลบไปถึงไหน นักสู้เบอร์หนึ่งของจีนเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดหรอ Death Abiter ได้ร้องออกมา ฉางเย่ เรียกมันออกมาสิ เรียกไอ้ขี้ขลาดนั้นออกมา ชิ ผู้เล่นจาก Lone Desert Smoke นั้นฮึดฮัด หัวหน้าของเราเอาชนะมันได้ด้วยมือเดียวแน่ๆเลย ฮึม ฉันกล้าบอกเลยว่าหัวหน้าไม่ใส่อุปกรณ์อะไรก็ยังเอาชนะมันได้ บางคนจาก The Mist ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มวิ่งเข้าไปหาพวก Lone Desert Smoke การโต้เถียงนั้นได้ดังขึ้นมากว่าเดิม พวกคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็เริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ ในบทสนทนานั้นได้กลายเป็นคำด่า คำหยาบ ผู้เล่นอยากดังเองก็อยากลงไปสู้กับ Death Abiter ด้วย แต่ก็โดนเพื่อนของเขาห้ามเอาไว้ก่อน ให้ฉันไป ฉันจะไปสู้กับไอ้บ้านั่นเอง ฉางเย่น่ะเป็นหัวหน้ากิลด์ของเรา ฉันจะปกป้องชื่อเสียงของเขา ฉางเย่เองก็เอื้อมมือออกมาและไปจับไหล่ชายคนนั้นเอาไว้ นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยิน ฉางเย่พูดขึ้นมาพร้อมกับยิ้มออกมา จากนั้นฉางเย่เดินขึ้นมาข้างหน้าและเปิดชื่อของเขาขึ้นให้ฉันพิสูจน์เองว่า Lone Desert Smoke ทำอะไรได้บ้างฉางเย่นั้นได้เปิดชื่อของตัวเองออกมาชื่อของเขายาวเอามากๆฉางเย่ คริปสลาฟเทอร์ Physician's Friend Hero of Snow Sprite City Warrior of Centaur Hero of White Jade Castle Warrior of Sacred Glory The Challenger Level หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Male Human Guardian Lone Desert Smoke ในตอนนั้นผู้คนต่างก็อึ้งไม่มีใครส่งเสียงออกมาเลยสักนิด ชื่อแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนก็ทำได้แม้ว่าพวกเขาจะทำได้ยาวเท่านี้แต่มันก็ไม่มีค่าอะไรฉายาของฉางเย่นั้นได้มาจากการเคลียร์การท้าทายที่ยากที่สุดทำให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดของจีนไปคนที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ในตอนนั้นทุกคนต่างก็ถอยออกมาฉางเย่เองก็ไม่ได้พูดอะไรอันที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรด้วยซ้ำผู้เล่นต่างก็รู้ดีว่าฉางเย่เป็นใครและมีความสามารถขนาดไหน ฮะในที่สุดแกก็มาเดธอไบเทอร์ได้พูดขึ้นเขาไม่เคยสู้กับฉางเย่มาก่อนและไม่รู้ด้วยว่าฉางเย่นั้นมีความสามารถขนาดไหนด้วยความมั่นใจที่เอาชนะวันสวอตสโตรกมาได้เขาดึงขวานขึ้นมาและชี้ไปที่ฉางเย่ด้วยท่าทีสุดมั่นใจ มามาสู้กัน ฉางเย่แตะไปที่ปลายขวานและปัดมันกระเด็นด้วยการใช้นิ้วชี้เฉยๆ แก เฮ้ย เดธอไบเทอร์นั้นได้แสดงความโกรธออกมาส่วนฉางเย่ก็มองไปอย่างเย็นชาและพูดขึ้นแกไม่คู่ควรอันที่จริงพวกแกสักคนไม่คู่ควรเลย ฮ่าฉันละผิดหวังชะมัด จากนั้นฉางเย่ก็ยักไหล่ จากนั้นฉางเย่ก็พูดต่อว่า แก แกแกพวกโง่นั่นน่ะมาช่วยเดธอไบเทอร์สู้กับฉันผู้เล่นทุกคนที่ถูกชี้นั้นเป็นคนของเดอะมิส และด้วยท่าทีแบบนี้มันเป็นท่าทีแบบเดียวกับที่เดธอไบเทอร์ทำก่อนหน้านี้เลยฉางเย่ลองเอามาใช้กับเดธอไบเทอร์ดูบ้างก่อนหน้านี้ชายคนนั้นได้เอาชนะคนของ Lone Desert Smoke ไปถึงสิบสามคนและทำให้คนของฝั่งเขาดูตื่นเต้นกันสุดๆเดธอไบเทอร์นั้นถึงขั้นโกรธจัด นี่ฉางเย่แกเล่นอะไรอยู่ ฉันรู้นะว่าแกอยากทำอะไรแกอยากเอาเป็นข้อแก้ตัวตอนแพ้สินะใช่ไหม <laughs> ฉันอาจจะคิดผิดเรื่องวันสวอตสโตรกเขาคนนั้นอาจจะไม่มีอะไรอีกต่อไปแต่มันก็ใจถึงกว่าแกว่ะหลังจากนั้นฉางเย่ก็เรียกฟีนิกซ์ของเขาออกมาและขึ้นไปขี่ นี่ฉันท้าพวกแกทุกคนเลยนะให้พวกแกทุกคนโชว์จูน้อยๆของพวกแกออกมาหรือว่าอยากให้ฉันช่วยดีล่ะ ทันใดนั้นก็มีเสียงฮือฮาพูดกันขึ้นนั่นพาหนะอะไรกันมันเจ๋งชะมัดเลยว่ามันติดไฟได้ด้วย ด้วยการโผล่ออกมาของฟีนิกซ์ผู้คนต่างก็หันไปสนใจมันแทน พอแล้ว เดธอไบเทอร์ตะโกนออกมา ฉันคนเดียวเนี่ยแหละที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของแก จากนั้นเดธอไบเทอร์ก็ได้ฮิวเลือดจนเต็ม และ skill เกือบทั้งหมดของเขาก็พร้อมใช้งานแล้ว ด้วยความโกรธที่มี เขาได้กระโดดขึ้นไปบน Mechanical Quad Wing Tiger และบินเข้าไปหาฉางเย่ ฟีนิกซ์ของฉางเย่นั้นมันไม่มีที่บังคับบนตัว ฉางเย่จึงทำแค่สั่งการทางจิตเพื่อสั่งให้ฟีนิกซ์เคลื่อนที่ เสี้ยวพริบตา นกในตำนานก็พุ่งออกไป เหลือทิ้งไว้แค่เปลวเพลิงด้านหลังเป็นรอยทิ้งไว้ ด้วยเปลวไฟและดาบที่ถูกเหวี่ยงออกมา ฉางเย่และฟีนิกซ์ได้ทำการฆ่าผู้เล่นจาก The Mist เขาไม่มีความปราณีเลย พวกนั้นได้หยามเขาและกิลด์ของเขาด้วย เลือดต้องล้างด้วยเลือด ลบ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ลบ สามหมื่นแปดพันเก้าสิบสอง ลบ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสอง ลบ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า การโจมตีของฉางเย่และฟีนิกซ์นั้นทำ damage ได้พอๆกัน ทำใส่พวกผู้เล่นของกิลด์ The Mist Horizontal Sweep ลบ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ ลบ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ลบ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบหก ผู้เล่นสามคนได้รับ damage เข้าไปและตายทันที ซึ่งผู้เล่นทั้งสามคนนั้นมีเลือดแค่ เจ็ดหมื่น แม้ว่าจะมีเลือด หนึ่งแสนสองหมื่น ในตอนที่ขี่พาหนะด้วย แต่เลือดของพวกนั้นหลังจากโดนโจมตีครั้งแรกก็เหลือไม่ถึงครึ่ง ยังมีผู้เล่นอีกสองคนรอบๆเขาที่มีเลือดอยู่แค่ สองหมื่น ด้วย ไอ้ฉางเย่ เดธอไบเทอร์ได้คำรามออกมาและไล่ตามฉางเย่ ฟีนิกซ์ของฉางเย่นั้นเป็นสัตว์อสูรระดับ Celestial แม้ว่าจะยังไม่อยู่ในระดับนั้น แต่ความเร็วของมันไม่ใช่ว่าพาหนะที่สร้างขึ้นมาจะเทียบเท่าได้ ก่อนที่เดธอไบเทอร์จะบินเข้ามาหาฉางเย่ ฉางเย่ก็ไม่ได้สนใจและทำการโจมตีผู้เล่นที่พื้นต่อ เดธอไบเทอร์รู้สึกเหมือนโดนหยามอย่างมาก เมื่อฉางเย่ปฏิเสธที่จะสู้กับเขา ผู้เล่นสองคนของ The Mist ที่เหลือเลือดน้อยๆนั้นพยายามที่จะหนี แต่ฉางเย่ก็เรียกเฟลิสออกมาทันที และให้เธอโจมตีธรรมดาจัดการผู้เล่นคนหนึ่งทิ้งไป และอีกคนก็จัดการด้วย Fire Missile ซึ่งสองคนนั้นได้ตายไปแล้วอย่างแน่นอน เฮ้ย จัดรูปแบบเอาไว้ อย่าให้รูปแบบพัง หลิวเหวยรีบสั่งการ และให้ผู้เล่นกระจายตัวกันออก เพื่อไม่ให้ฉางเย่นั้นฆ่าพวกเขาได้ทีละหลายๆคน ผู้ชมรอบๆต่างก็ถอยออกมาไกล เพื่อให้พื้นที่ในการต่อสู้นี้ ฉางเย่เองก็หัวเราะออกมา และเร่งความเร็วขึ้นไปอีก จนเกิดคลื่นแสง และได้พุ่งเข้าใส่เดธอไบเทอร์ ปัง ใบมีดสองอันได้ปะทะกัน กล้ามเนื้อทั้งสองข้างของเดธอไบเทอร์และฉางเย่ต่างก็ดูแน่นขึ้นมา ฉางเย่ วันนี้แหละที่ฉันจะเอาฉายาเบอร์หนึ่งของจีนมา เดธอไบเทอร์นั้นกัดฟันแน่น และปัดดาบของฉางเย่ออกไป เดธอไบเทอร์เหวี่ยงขวานออกมาโจมตีโดยเล็งไปที่ส่วนท้องของฉางเย่ ซึ่งฉางเย่เองก็รีบยกโล่ขึ้นมาและกันการโจมตีที่คาดไว้แล้วนั้นทิ้งไป ที่น่าตกใจไม่ใช่ว่าฉางเย่นั้นสามารถกันการโจมตีเอาไว้ได้เดธอไบเทอร์ช็อกที่ฉางเย่ยังคงยืนนิ่งอยู่เฉยๆได้ เขาน่าจะต้องกระเด็นกลับไปสิ อีกอย่างที่เดธอไบเทอร์ไม่รู้ก็คือ อุปกรณ์ที่ฉางเย่ได้ใส่อยู่นั้น ให้ค่าโบนัส strength และพลังป้องกัน จนฉางเย่ไม่ได้อ่อนกว่า Berserker เลย บางทีมีแค่ดิสเลอร์ที่มีค่า strength aura ถึงจะมีค่า strength เกินฉางเย่ได้ ฉางเย่ได้ดึงดาบกลับมาและแทงเข้าใส่ที่อกของเดธอไบเทอร์ ในเวลาเดียวกันเขาก็ใช้ God of War Devastation ลบ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบเอ็ด damage สองค่าโผล่ขึ้นมา แต่ยังไม่จบแค่นั้น เฟลิสไม่ได้อยู่เฉยๆ เธอเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์แล้วใช้หอกแทงชายคนนั้น ทำ damage กว่าอีก สามหมื่น จากนั้นฟีนิกซ์ก็ได้โจมตีมาอีก ทำ damage ไฟกว่า สี่หมื่น damage ที่ทำรวมนั้นทั้งหมดในพริบตาสูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ตัวของเดธอไบเทอร์นั้นมีเลือดอยู่แค่ สองแสนห้าหมื่น ในตอนที่ขึ้นขี่พาหนะ การโจมตีทั้งหมดนั้นทำเอาเขาเกือบตาย ฉางเย่เองก็ผิดหวังนิดๆ ที่การโจมตีพวกนั้นไม่ติด critical เลยสักอัน และเอฟเฟกต์ของดาบเองก็ไม่ทำงานด้วย เชี่ย ผู้ชมต่างก็ตื่นกลัวกับ damage ที่เห็น แต่พวกเขาก็ยังชื่นชมกับความสวยของฟีนิกซ์ และก็ยังคงอึ้งด้วยที่เลือดของเดธอไบเทอร์นั้นลดลงไปเร็วขนาดนั้น จำนวน damage นี้ One Sword Stroke ต้องใช้เวลากว่า แปด นาทีกว่าจะทำได้ สมกับเป็นแท้งเบอร์หนึ่งของจีนจริงๆ ไม่สิ อาจเป็นเบอร์หนึ่งด้านการโจมตีด้วยก็ได้ ใครกันที่จะทำ damage ได้มากขนาดนี้โดยไม่ใช้ skill แปลงร่างล่ะ